Donate ใครที่สนใจอยากจะ donate หรืออยากจะสนับสนุนตัวผมเนี่ย ให้ donate มาทาง True Money เบอร์นี้เลย มีตำนานเคยกล่าวไว้ว่า มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งผู้ที่ออกเรือเพื่อตามล่าความฝันของตนเอง นามของเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือลูเฟ่เขามีความฝันที่จะออกตามล่าขุมทรัพย์โจรสลัด และขึ้นเป็นราชาโจรสลัดให้จงได้ ต่อจากนี้คือการเกริ่นเล่าเนื้อเรื่องของชายหนุ่มผู้ที่ไม่เคยทอดทิ้งความฝันของตนเองในการขึ้นเป็นราชาโจรสลัด และพยายามมันอย่างต่อเนื่องจนสามารถขึ้นเป็นราชาแห่งโจรสลัด และค้นพบสมบัติแห่งลาฟเทล ทุกคนจงตั้งใจฟังปฐมบทแห่งราชาโจรสลัดในอนาคต บุตรชายผู้ที่มีนามสกุลของราชาโจรสลัด และออกเรือเพื่อตามล่าสมบัติแห่งราชาโจรสลัด นามนั้นก็คือโฟโตกัสดีทีสลูเฟ่เฟ่เฟ่ เอ้ยชิบหาย
<laughs> ในที่สุดกลัวขึ้นมาบนเกาะจนได้
เออนี่น่ะเหรอเกาะที่มีสมบัติของราชาโจรสลัดอยู่ ดูกระหลงปงกว่าที่กูคิดนะเนี่ย เออเออนั่นนั่นนั่นประตูเราต้องเข้าประตูทางนี้
เอ้าใช่เราต้องเปิดประตู
เออไม่เราต้องมีคีย์การ์ดก่อน ใช่เราต้องมีคีย์การ์ดก่อน เออเอาเป็นว่าเราต้องมาหาคีย์การ์ดกันก่อน โดยที่เราจะต้องหาตามกล่องแถวนี้ ใช่กล่องแบบนี้นี่แหละ เออเดี๋ยวเราจะเปิดดูกล่องนี้กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง เออไม่มีเหี้ยอะไรเลย เออนั่นแย่โอเคกล่องนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยงั้นเป็นว่าเราไปหากล่องอื่นกันต่อ โอเคเราจะหากล่องนี้เออกล่องนี้มีของสองอย่างของเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าเราเก็บไปก่อนแล้วกันอ่าโอเค หลังจากที่เราหากล่องนั้นเสร็จเราต้องมาหากล่องนี้ต่อเพราะว่ามันจะมีคีย์การ์ดอะนะเออนั่นไงคีย์การ์ดใช่เราจะใช้คีย์การ์ดแบบนี้แหละเราต้องเอาคีย์การ์ดแบบนี้ไปเพื่อที่จะไปเปิดประตูโอเค หลังจากนี้ที่เราได้คีย์การ์ดแล้วเราจะไปเปิดประตูกันโอ้นี่อะไรเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในประตูแล้วอ้าว shit ทุกคนเราจะศัตรูมันเป็นทหารโรคจิตฟันหัวแม่ง
<laughs> มึงก็แค่เองนางโง่ <laughs> ตายไปซะนางโง่
โอเค หลังจากที่เรากำจัดศัตรูเสร็จแล้วเราจะมาหาของในนี้กันต่อเออแม่เจ้านี่อะไรนะเออเออมันคือรหัสหนังโป๊มันคือรหัสหนังโป๊ใช่ มันคือรหัสหนังโป๊เอาเป็นว่าเราอย่าไปสนใจมันละกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เข้าใจไหมมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย เออเมื่อกี้กูเก็บอะไรมันอะ <gasps> โอ้แม่เจ้า มันคือปืน ใช่ มันคือปืน เราเอาปืนมาก่อนเลยเออทิ้งแม่งเลยตะขอ
<laughs> มีปืนแล้วก็ไม่กลัวหรอกต่อไปเนี้ย
โอเคโอ้ในนี่มีกางเกง แล้วก็กาว เออเราทิ้งไม้ก่อนเลยเราเอากาวมาก่อน คิดว่ากาวน่าจะสำคัญกว่า โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็มีของเยอะแยะมากมายเลย โอ้ของกระดูกเออรู้สึกว่าที่นี่จะเป็นหลุมหลบภัยหรืออะไรสักอย่าง โอ้เออนั่นมันเสื้อเกราะ แล้วก็หอก ใช่เราต้องการหอกเราต้องเอาหอกไปเก็บไปก่อน เออแต่เรามีหอกแล้วนี่หว่างั้นอย่าไปสนใจมันละกัน เออนี่อะไรน่ะเออมันคือประตูเออยิงยิงแล้วประตูไม่แตกช่างมันแล้วกันทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันต่อเอาทางนี้เราเข้ามาแล้วเอาทางนี้เราก็เข้ามาแล้วแล้วเข้ามาหมดแล้วด้วยเอาเนี่ยอะไรน่ะมันเรืองแสง
อ่า โอ้ ทางนี้เราเปิดแล้ว ใช่เราเปิดมันแล้ว
โอ้
ของกากๆทั้งนั้นเลยช่างมัน
เออเอาเป็นว่าเรากลับกันก่อนดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าอยู่ในนี้ต่อไปคิดว่าน่าจะตายห่าแล้วแหละสัญญาณมันไม่ค่อยดีโอเคเอาเป็นว่าเราจะกลับกันก่อน รับเช้าวันที่สดใส อากาศดีๆเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะกลับบ้านกันก่อนแล้วก็เราจะไปเราจะมาต่อ อี พี ต่อไปกันรอบหน้าแล้วกันแล้วเราจะอัพคลิปแบบนี้ลงทุกวันเลยเพราะกูชอบเล่นเกมนี้มากเดี๋ยวถ้าหากว่าอยากให้มี อี พี ต่อไปก็ขอกันมาแล้วกันเดี๋ยวกูจะไปทำต่อให้อย่าเรื่องมากเออเออก่อนไปเราเจอกล่องดูนี่ในกล่องมีอะไร เออของไร้สาระ มันคือของไร้สาระ ไม่ต้องไปแคร์มันละกันทิ้งแม่งโอเคทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ
อย่าลืมแชร์นะ อย่าลืมแชร์ แชร์เยอะๆเลย